สรุปแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่กัญชาอย่างเดียว เราให้คีโมคู่ขนาน
ใช่
เรารับประทานอาหารที่ลดความเสี่ยง
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ก็ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าโอ้โหฉันใช้กัญชาอย่างเดียวอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องควบคุมอาหารด้วย
วันนี้ทีมงานกัญชา Channel ก็ได้ตามท่านทนายวรากรไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ จะเป็นการให้คีโมครั้งที่ 4 ตอนนี้ก็กรอกข้อมูลแล้วนะคะ เตรียมเข้าไปที่อาคาร พักของผู้ป่วยค่ะ เพื่อจะให้คีโม ก่อนที่จะไปให้คีโมเรามาดูประวัติ กันสดๆตรงๆ ตรงนี้ไม่มีการเตรียมอะไรกับท่านทนายวรากรเลยนะคะ ว่า ประวัติการป่วยโรคมะเร็งของท่านมีวิวัฒนาการมาอย่างไรบ้าง ช่วงแรกเลยเดือนเมษายนกลางๆเดือนท่านบอกว่าตรวจวัดค่ามะเร็งได้ 1,000 กว่าๆค่ะ แล้วก็ลดลงมาเหลือ 800 500 และปัจจุบันนี้เหลือเท่าไหร่ไปดูกันนะ อันนี้บอกกันสดๆเลย ควักกันเห็นๆเลยนะคะว่า ค่าของมะเร็ง ในการตรวจวัดครั้งสุดท้ายก็คือ 30 กรกฎาคม 2536 นั้นเนี่ย มีค่าอยู่ที่เท่าไหร่นี่ นะคะก็ ควักจากกระเป๋ามาให้ดูกันสดๆเลยนะคะ วันที่ก็วันที่ 30 กรกฎาคม 2563 ค่ะ ค่ามะเร็งอยู่ตรงนี้ค่ะ 259 นะคะ 200 ขออภัยค่ะ 252 นะคะ
เนาะ ก็เหลือเท่าไหร่คะล่าสุด
292
จากแรกนี่พันกว่าเนาะ
พันกว่า
โอ้โห
นะ ก็ถือว่าอาการก็ดีขึ้นแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ ทำงานทำอะไรได้ปกติไม่มีอะไร นะครับ
วันนี้มาทำอะไรที่โรงพยาบาล
ก็มาให้คีโมครั้งที่สี่
แล้วให้คีโมให้นานไหมพี่
3 วัน
ให้ทุกวันต่อเนื่องกัน 3 วันติด
ใช่ต่อเนื่องเลย 3วัน เพราะหมอ
แหมถามอย่างคนไม่มีประสบการณ์เลยนะ
เขา โอเคอย่างที่เนี่ยก็ธรรมศาสตร์มันใช้ได้อยู่นะ
สำหรับสูตรของคีโมที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นี่คุณป่วยบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ยวันเนี้ย
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
โอ้
รังสิตนะวันนี้วันที่30กรกฎาคม2563นะก็วันนี้ไม่ให้คีโมครั้งที่4นะฮะ ก็เนี่ยเพิ่งเข้ามาต้องให้ที3วันนะ ก็นับไปอีก วันที่4วันนี้ครั้งที่4ก็ประมาณวันที่2ที่2คงเสร็จนะ
ให้ต่อเนื่อง3 วันเลยมาครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ปกติเคยมาให้3 ครั้งแล้วก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ค่ามะเร็งก็ลดลงเหลือ220ไอ้292นะจากพันฝ่าลดมาเหลืออยู่800ลดเหลือ500กว่า แล้วก็ลดเหลือ292ตอนนี้ วันนี้ผลออกมา
ค่ะ แล้วก็ครั้งต่อไปหมอนัดไหมคะอีก
นัดวันที่12นะ10นะใช่ไหม13 กรกฎาคมไอ้สิงหา63มาให้คีโมอีกครั้งนึง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าให้คีโมครั้งนี้ก็มันจะมีผล PC สแกนอยู่ ถ้าผลออกมาดีก็อาจจะ พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งว่าจะทำยังไงต่อ
อ๋อแนวทางเบื้องต้นหมอบอกว่าช่วงเนี้ยเราอ่ะมีการเจาะหน้าท้องเพื่อขับถ่ายหน้าท้องด้วย ถ้าดีนี่มีวางแผนยังไง
ก็เขาก็จะ ถ้ามันหายสนิทอะไรเขาก็จะเอากลับเข้าที่
อืมก็เป็นเรื่องที่ดี
แต่นี้ก็คงไม่มีปัญหาแล้ว
พี่คะแล้วเวลาอยู่บ้านเนี่ยอาหารการกินเวลาพี่ทานพี่พิเศษอะไรยังไงไหมพอดีมีแฟนรายการเนาะถามมาเยอะเลยว่า เขาดูแลตัวเองยังไงเรื่องกินเรื่องนอนต้องเน้นอากาศปลอดโปร่งที่ไม่แอร์หรือแอร์อะไรเนี่ยถามเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อห้องก็เราก็นอนปกติที่เราเคยนอนอ่ะผมก็นอนห้องแอร์นะก็ปกติผมนะเสร็จอาหารการกินเนี่ยนะก็คือ เราก็จะกินพวกผลไม้
อ่า
นะแล้วก็ ปลานี่เป็นแต่เฉพาะปลาดุกปลาช่อน และปลาทูไม่ได้
อืม
นะ
อืมทำไมไม่ได้คะพี่เพราะว่า
มันแสลงพวกนี้แสลงกับมะเร็ง เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายอะไรไม่ได้ถ้ากินจะต้องกินแบบว่า เนื้อหมูกับหมูที่ ไม่มีสารเร่งก็คือแม่หมูที่ไม่มีสารเร่งเนี่ยกินได้
อืม
ไก่บ้านที่ขาดำๆตัวผอมๆมากินได้ นะแต่ถ้าว่าไก่ที่เขาเลี้ยงกันตามฟาร์มอะไรไม่ได้เพราะมีสารเร่ง
อ๋อ แล้ว แล้วอย่างเนื้อหมูบางอันที่เขาบอกว่าปลอดภัยจากสารเคมี
ไม่รู้ละเพราะว่าผมคือลูกฟาร์มเอามาให้ นะเป็นแม่หมูที่เขาปลดระวางเขาก็จะ
อ๋อ อ๋อ
ฆ่าเอามาให้ เพราะเขาเป็นเจ้าของเขียงหมูอยู่ตลาดไทยเนี่ย
โอ้
ก็เลยง่ายหน่อย เขามาให้ที10 กิโลอะไรเงี้ย
แล้ววิธีปรุงเรากินได้เหมือนเดิมไหม
ก็ปรุงตามปกติอะเหมือนเดิมไม่มีอะไร
รสเผ็ดไหม
เผ็ดก็กินได้อะไรก็ได้ไม่ตัวนั้นไม่ใช่ปัญหา
ผงชูรสปรุงรสอะไรเกี่ยวไหม
ก็จะไม่จะใช้ฟ้าไทยนะ เพราะว่าผงชูรสจะไม่ค่อยได้ใช้ฟ้าไทยเป็นอาหารเจ ผงอาหารเจก็ใช้อย่างนั้น
อืม แล้ววิธีการปรุงอาหารแบบไหนที่กินไม่ได้แม่งต้มผัดแกงทอดนี้เราได้ทุกอย่าง
ผัดนี่เขาจะไม่ค่อยให้กินแต่ละต้มได้ ต้มอะไรพวกนี้ได้แต่ว่าผัดเนี่ยผัดมันจะมีน้ำมันอะไรเงี้ยเขาก็จะแต่แฟนผมมาใช้น้ำผัดเอา
อ๋อ
ไม่ใช้น้ำมันนะใช้น้ำน่ะ
ไม่เจียวกระเทียมเลย
ไม่น้ำลงไปแล้วก็เอาเราปรุงรสแต่แล้วก็เทลงไปเลย
อ๋อ
ก็เหมือนกันน้ำก็เหมือนกับผัดออกมาแต่ว่าไม่มีน้ำมัน
อืมเหตุผลเขามีใครแนะนำ
ก็คือเขาไม่ต้องการให้เราไปกินน้ำมันที่ผ่านความร้อน มันจะใช้ไม่ได้มันจะเป็นสารก่อมะเร็งเพิ่มมะเร็ง
อ๋อ
นี่เราใช้น้ำแทนแล้วนะปรุงให้มันร้อนๆแล้วก็ ผักเผือกอะไรก็ใส่เต็มที่ปรุงรสเสร็จก็เทตุ๊บลงไปเลย
อ่า
มันก็แป๊บเดียวก็สุก
ค่ะ พี่แล้วออกกำลังกายพี่ออกกำลังกายไหมช่วงที่ป่วย
ก็เดินมั่งเดินในลู่เดินอ่ะ มีลู่เดินอยู่ก็วันๆทั้งคู่เดินไกลอยู่แล้วธรรมดาก็ทำงาน
อืม
วันนี้ก็น่าจะเดินหลายกิโลอยู่ <laughs> ไปมา คือมันก็ปกติมันไม่ได้โซไม่ได้อะไรไม่ได้เหนื่อย
แล้วเคยวัดเวลาไหมคะว่าก่อนป่วยเราออกกำลังกายกี่นาทีตอนหลังป่วยเราออกกำลังกายลดลงไหมอะไรเงี้ย
แล้วผมก็ใช้ชีวิตตามปกติที่ผมเคยใช้มาผมก็ไม่ได้ว่ามีอะไรพิเศษนะเรื่องการออกกำลัง
ดูคนไข้นะเนี่ยนอนเล่นโทรศัพท์สบายใจ
ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรนะสบายสบาย
เออ อาหารถ้าเราอยู่นอกบ้านเราจะซื้อกินอ่ะมีอะไรที่เราซื้อกินมั่งพี่บอกเป็นเมนูเลย
โดยมากไข่พะโล้หลักเลยนะเพราะว่ามันจะกินง่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไร เท่าไหร่นะแล้วก็อาจจะมี มันบางทีมันก็จำเป็นอ่ะเพราะว่าเราออกนอกบ้านเนี่ยนี่ก็ผัดวุ้นเส้นมั่งอะไรมั่ง ที่ว่ามันกินง่ายๆนะ แล้วเราก็
แบบไม่ใส่หมูอะไรเงี้ยนะ
โดยมากผมจะกินผมก็จะบอกเขาว่าไม่ต้องใส่เนื้อหมูนะ เอาแค่ใส่ไข่ไปสองใบอะไรเงี้ย
กระเทียมเจียวไม่เอา
ตัวนั้นก็เขาก็ทำให้ นะ
แกงเผ็ดกินได้ไหมคะขี้เหล็กอะไร
ได้แต่ว่าต้องไม่มีเนื้อหมูเนื้อไก่ที่เลี้ยง ตามฟาร์มมันไม่ได้ เพราะเอาเนื้อไก่ที่เป็นชาวบ้านเลี้ยงเนี่ยได้
สรุปแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่กัญชาอย่างเดียว เราให้คีโมคู่ขนาน
ใช่
เรารับประทานอาหารที่ลดความเสี่ยง
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ก็ถูกต้องนี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าโอ้โหฉันใช้กัญชาอย่างเดียวอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องควบคุมอาหารด้วย
ใครคิดว่าโอ้โหฉันใช้กัญชาอย่างเดียวอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องควบคุมอาหารด้วย
ใครคิดว่าโอ้โหฉันใช้กัญชาอย่างเดียวอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องควบคุมอาหารด้วย นะ
อ๋อ
ต้องควบคุมอาหารด้วย
ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเนาะ
ใช่ใช่
ทีนี้เกิดวัดค่ามะเร็งเป็นศูนย์ละสมมติหมอวัดค่ามะเร็งเป็นศูนย์วางแผนชีวิตยังไงต่อไปเรื่องการกินการอยู่
ถ้าเป็นศูนย์หมอก็คิดว่าคงต้องผ่าตัดในส่วนตับไตปอดไขสันหลังแล้วก็ ลำไส้ ก็คงผ่าตัดแล้วก็เราก็รักษากัญชาต่อ ไม่ให้มันขึ้นมาอีกก็โอเคนะก็ถือว่ารอด รักษากัญชาต่อ ไม่ให้มันขึ้นมาอีกก็โอเคนะก็ถือว่ารอด รักษากัญชาต่อ ไม่ให้มันขึ้นมาอีกก็โอเคนะก็ถือว่ารอด
แล้วการกิน
เพราะถ้าฆ่ามะเร็ง
เราก็ต้องดูแลอย่างนี้ต่อไป
ก็ต้องดูแลไปตลอด
อืม
ก็ต้องคงทำนองที่ มันต้องเปลี่ยนไปแล้วล่ะเพราะชีวิตเราเปลี่ยนละตอนนี้
อืม
เรารู้ว่าเราเสี่ยงแล้วเราต้องระวัง ตลอดไป มันต้องเปลี่ยนไปแล้วล่ะเพราะชีวิตเราเปลี่ยนละตอนนี้
อืม
เรารู้ว่าเราเสี่ยงแล้วเราต้องระวัง ตลอดไป มันต้องเปลี่ยนไปแล้วล่ะเพราะชีวิตเราเปลี่ยนละตอนนี้
อืม
เรารู้ว่าเราเสี่ยงแล้วเราต้องระวัง ตลอดไป งานทนายก็ยุ่งนะ
เออ
ออกไปก็ไปขึ้นศาลอีกเนี่ยวันที่4ที่5เนี่ย
โอ
ก็ต้องไปขึ้นศาลอีก
้
4-5 วัน
อืม
คือคดีก็มีเยอะอยู่
อืมยิ่งเยอะเลยเนาะ ได้
ครับวันนี้ก็มาให้ คีโมครั้งที่3 วันนี้ ครับ ตั้งยังไง ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทนายตั้งนะ ครับ ก็จะมามอบ ผลไม้ เก็บ ดีๆให้ และผมจะให้อีกขวดนึงนะ ที่ นะ จะ นะ แต่ว่ารักษาคีโมน่าจะหมดนะก็ต้องต่ออีกขวดหนึ่ง วันนี้เพิ่งก็ขอบคุณมากนะบอกทนายตั้งนะขอบคุณมากๆนะ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ขอให้ พักผ่อนแล้วก็ได้รับคีโมอย่างราบรื่นเรียบร้อยมีความสุขนะคะ
ครับขอบคุณมาก
ขอบพระคุณ
มีข้อมูลจะขยายความเพิ่มเติมจากกัญชา Channel นะคะว่า ทำไมเวลา น้ำมันกัญชาที่ถูกหยดลงไปใต้ลิ้นของผู้ป่วยโรคมะเร็งนั้นเนี่ยโดยเฉพาะท่านทนายวรากร พงษ์ธนากุลเนี่ย มันถึงส่งผลให้ร่างกายนั้นพักผ่อนได้อย่างเพียงพอส่งผลให้การแพ้คีโมนั้นน้อยลงนะคะมีข้อมูลในงานวิจัยทางการแพทย์นะคะบอกว่าน้ำมันกัญชานั้นเนี่ยเมื่อเราหยดเข้าไปใต้ลิ้นนี่ ตัวยามัน จะเดินทางผ่านผิวหนังแล้วก็เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงของสารต่างๆที่อยู่ในกัญชานะคะอยู่ในน้ำมันกัญชาสำหรับทนายวรากรเนี่ย ทางคลินิกคุณหมอให้น้ำมันกัญชาถึง3สูตรในการหยดลงไปใต้ลิ้นนะคะ เจ้าสารจากน้ำมันกัญชาที่หยดไปใต้ลิ้นเนี่ย จะเข้าไปในกระแสเลือดและถูกส่งไปที่สมอง สมองนี่ก็จะมีสารที่ตอบสนองได้ดี กับ ตัวสารสกัดกัญชานะคะแล้วก็จะทำการประมวลผลผ่านระบบเส้นประสาทต่างๆเนี่ยสองตัวจับคู่กันแล้วมันจะ วิ่งผ่านไปในร่างกายของเราเพื่อไปตามหา ตำแหน่งของเซลล์มะเร็งนะคะซึ่งก็จะเป็นการกระตุ้น กระบวนการที่ภาษาทางการแพทย์เขาเรียกว่า Programmed Cell Death นะคะ เป็นการตามหาเซลล์มะเร็งและจัดการฆ่ามันนะคะให้มันตายเลยทีนี้ นอกจากนี้สารสกัดกัญชายังส่งสัญญาณเข้าไปในร่างกายของเราค่ะเพื่อไปตามหาเซลล์มะเร็งแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งได้หลายประเภทเลยทีเดียวค่ะ กัญชา Channel ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆตามเครดิตที่อยู่ในภาพนี้แหละค่ะมีแจ้งเอาไว้เรียบร้อยว่าแหล่งที่มาจากแหล่งใดค่ะ กัญชา Channel ก็ยังคงติดตามเรื่องราวของท่านทนายวรากร พงษ์ธนากุลค่ะที่รักษาตัวเองโดยใช้กัญชาควบคู่กันกับการรับคีโมของแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการใช้กัญชาและสมุนไพรดูแลสุขภาพก็ติดตามกันได้นะคะทางช่องทางสื่อมวลชนออนไลน์ของเราทั้ง Facebook YouTube และทีวีออนไลน์ช่องกัญชา Channel สำหรับตอนหน้าไปติดตามอาการท่านทนายวรากรหลังให้คีโมครั้งที่ 4 ค่ะ